ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิว Mercedes-AMG EQE ห้าสิบสาม เห็นตัวเลข ห้าสิบสาม ก็รู้อยู่แล้วนะฮะ ว่าเป็นตัวแรงตัวสปอร์ตเลยของแบรนด์ Mercedes-AMG นะครับ ตอนนี้ก็แยกกันชัดเจนแล้วนะครับ ในแต่ละแบรนด์ของในเครือของ Mercedes ของ Daimler เนี่ย ถ้าเป็น Mercedes-Benz นะก็เป็นพวก C-Class E-Class อะไรที่เป็นเครื่อง ไอ ซี อี นะครับ ถ้าเป็นตัว Mercedes อี คิว นะก็เป็นตัว Plug-in Hybrid เป็นรถไฟฟ้านะครับ Battery Electric Vehicle ถ้าเป็น Mercedes AMG ก็เป็นตัวสปอร์ตตัวแรงนะฮะ ที่ผ่านมานะครับ ถ้าได้ยิน Mercedes AMG เนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ดี เอ็น เอ ความแรงนะครับ จากสนามแข่ง แล้วก็โรงงาน AMG เนี่ยเขาจะมีการปรับจูนโดยเฉพาะ ถ้าเป็นบางรุ่นนะฮะ แบตบางเลขเนี่ยเป็น สี่สามหกสาม เนี่ย ก็จะเป็น one man one engine มีลายเซ็นของคนประกอบเครื่องติดตั้งไว้เลยนะครับ แปะไว้ที่เครื่องยนต์นะฮะ พอมาเป็นโลกของ Battery Electric Vehicle แล้วมันจะเป็นอย่างไรนะหลายคนรอ ก็เป็นแบบนี้ครับ อย่างที่เมืองนอกเนี่ย อี คิว อี มีทั้งตัว สี่สาม ห้าสาม ตัวนี้ ห้าสาม เลยนะครับ ก็จะทั้งหรูทั้งแรง แล้วมอเตอร์และแบตเตอรี่ก็ทำโดยโรงงานของ AMG ไม่ได้ทำโดยโรงงานของ Mercedes-Benz นะนี่คือความแตกต่างว่าพอเป็น BEV แล้วใครก็ทำแรงได้นะฮะ แต่มันมีความ craft มีความ unique มี ดี เอ็น เอ ของมอเตอร์สปอร์ตสามแข่งอยู่ในตัวนั้นหรือเปล่านะครับ ของ Mercedes เนี่ยยืนยันว่าถ้าเป็นรถ AMG แล้วแปะโลโก้ สี่สามห้าสาม นะยังมี ดี เอ็น เอ ของทางฝั่งของ AMG เต็มๆนะครับเนี่ยมาพร้อมกับโลโก้ AMG เลยนะแปะด้านหน้าเพื่อจะบอกว่าใช่แหละ มันไม่ใช่แบบ one man one engine ที่จะมาเลือกว่าแหวนเลือกลูกสูบนะฮะมาลองใส่ไม่ฟิตไม่พอดีเปลี่ยนใช้คนมาจัดวางในการขันน็อตขันโบะต่างๆนะครับแบบงาน craft นะฮะงานฝีมือไม่ใช่แต่ตัวไฟล์ของเขาเนี่ยเฉพาะเจาะจงเลยนะครับเขาบอกว่าฝรั่งนะบอกว่าการขับขี่เนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันไม่ได้แบบเหมือนรถไฟฟ้าที่แบบเป็นตัวท็อปทั่วไป อี คิว อี ห้าสาม เนี่ยมันจะมี feel แบบเหมือนรถ Formula วันนะเพราะว่าเขาใช้โน้ตฮาวใช้ความรู้จากการที่เป็นแชมป์โลกรถ Formula วันนะครับสำหรับทีม Mercedes AMG เนี่ยมาจูนมอเตอร์ เพราะว่ารถ เอฟ วัน ทุกวันนี้นะที่เขาแข่งกันเนี่ยมันเป็นเครื่องไฮบริดนะครับมีมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยก็ใช้ตัวนั้นเข้ามาช่วย คุณสามารถเลือกโหมดขับขี่ที่มันออกตัวแล้วมีแบบล้อหลังฟรีหน่อยๆนะฮะได้ feel แบบพวกรถ drag เลยก็ทำได้นะครับแต่รถทั่วไปเป็นไงครับก็จะคุยเรื่องศูนย์ถึงร้อยเร็วที่สุดก็วืดไปวืดไปจบหันมาแล้วยังไง นะฮะแต่มันไม่สนุกนะครับอาจจะทำจับเวลาโชว์ได้ครั้งสองครั้งมันก็ไม่สนุกแล้ว แต่ของ อี คิว อี ห้าสิบสาม เนี่ยเขายืนยันว่ามันจะเป็นรถไฟฟ้าที่ขับแบบสนุกแบบรถสปอร์ตนะฮะอยากจะใช้มันตลอดเวลาอยากจะออกทริปกับเพื่อนที่ใช้รถสปอร์ตเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าแต่ละรุ่นของเขาหลังจากนี้มันจะอยู่ตรงไหนนะครับเมืองไทยเราประเทศเล็กๆ มันไม่ได้เอามาทั้งหมดนะครับอย่างตัว Mercedes-AMG EQE ห้าสิบสาม อย่างเงี้ยเมืองนอกมี สี่สิบสาม เขาไม่ได้เอาเข้ามา เพราะว่า ประกอบจากเยอรมันนะครับนำเข้ามา เขาจะเปิด EQE SUV พร้อมกันอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัว สามร้อยห้าสิบ นะครับทั้งๆที่เมืองนอกเขามีหลายรุ่นนะฮะมี ห้าร้อย ก็มีนะฮะก็เรื่องของไซส์แบตเตอรี่มอเตอร์แล้วก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเขาจะอยู่ตรงไหน พอเราเห็นท้ายบอกว่าเป็น EQE ปุ๊บ เราจะไปเทียบกับอะไรนะครับของทาง Mercedes เนี่ยเขาให้เทียบกันว่าซีดานก็เทียบกับซีดานนะครับในกลุ่มของรถไฟฟ้าก็ไปเทียบกับซีดานของรถเครื่อง ไอ ซี อี นะฮะเครื่องสันดาปภายใน พอ SUV SUV ไฟฟ้าก็ไปเทียบกับ SUV เครื่องสันดาปแล้วกันนะครับ อี คิว อี เราได้ยินว่าเป็น อี คิว อี ปุ๊บก็ต้องเอาไปเทียบกับ E-Class ใช่ไหมครับ บอกเลยว่าไซส์รถเนี่ยมันเล็กกว่านิดเดียวนะฮะความความยาวของบอดี้ภายนอกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่ฐานล้อเนี่ยพอกัน พอฐานล้อพอกันแล้วเป็นยังไงครับ ภายในมันก็นั่งสบายเหมือนกัน เขาก็เลยแปะว่าเป็น อี คิว อี นะเพราะว่า Interior ภายในเนี่ยมันตกแต่งเนี่ยมันก็คือ E-Class เลยช่วงด้านหน้านะครับแต่ถ้าถามว่างั้นเราจะต้องซื้อ E-Class ต่อทำไม เบาะนั่งด้านหลัง พอเป็นกลุ่มของรถไฟฟ้าจะเห็นว่าแม้เป็นตัวซีดานนะครับ เขาจะดีไซน์ด้านท้ายรถเนี่ยให้มันเหมือนตัวคูเป้เหมือนคูปรถเนี่ยเป็นรถซีดานสี่ประตู แต่หลังคามันคูปฉะนั้น เวลานั่งด้านหลังเนี่ย ตัว headroom มันก็จะต่ำลงมานะมันก็จะเป็นเหมือนรถคูเป้อะมันไม่ได้โอ่โถงสบายเหมือน E-Class ที่มันเป็นแบบ มาตรฐานของรถผู้บริหารของรถนักธุรกิจ แต่รถเนี่ยเนี่ย อี คิว อี จะเล็กกว่าเขาหน่อยนึงแต่ใหญ่กว่า C-Class แน่นอนนะแต่เล็กกว่า E-Class นะครับแล้วได้ Interior ภายในเนี่ยความหรูเทียบเท่า E-Class เขาก็เลยเรียกเป็น อี คิว อี นั่นเองนะเราเทียบกันแบบนี้นะครับในหลักการเดียวกันนะครับผมขอแตะไปถึงตัว อี คิว อี SUV สักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับเขาเล็กกว่า จี แอล อี นะแต่ภายในยิ่งตัว อี คิว อี SUV ยิ่งชัด Wheelbase คือฐานล้อยาวกว่า เพื่อถ่างสำหรับใส่แบตเตอรี่ เพราะว่าพอเป็นแพลตฟอร์ม SUV แล้วนะครับสำหรับตัว BEV เนี่ย เขาก็จะได้พื้นที่ที่มากกว่าเนาะเรื่องของอุปกรณ์ในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์ชุดเพลาขับต่างๆเนี่ยมันหายไปเยอะนะครับมันเป็นมอเตอร์หน้าหลังนะฉะนั้นฐานล้อของ อี คิว อี SUV เนี่ยฐานล้อมันจะยาวกว่าตัว จี แอล อี แต่บอดี้รถเล็กกว่า แต่นั่งข้างในกลายเป็น อี คิว อี SUV นั่งสบายกว่านะมันจะมีdetail แบบนี้นะครับ อ่ะกลับมาที่ตัว อี คิว อี ห้าสาม โหน่าสนใจมากครับสวยมากเนี่ยแล้วโลโก้ของ AMG เด่นมาเลยนะครับ กระจังหน้ารถไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่ต้องการในส่วนของประจุอากาศดีนะครับมันก็ปิดทึบมาได้เลยนะแต่เขาก็ยังมีกริลแนวตั้งนะตกแต่งมาให้มีโลโก้ AMG นะครับ โอ้เท่มากนะฮะ AMG ตัวนี้เป็น AMG แท้นะเราเรียกว่า AMG แท้ไม่ใช่แค่ Body Styling แบบที่เราเรียกว่าชุดแต่ง AMG Dynamic นี่คือรถ AMG แท้นะจะติดโลโก้พวกนี้ได้นะครับเพราะโรงงาน AMG เนี่ย เป็น บริษัทลูกของ Mercedes-Benz ก็จริงนะฮะแต่เขาแยกเอกเทศเลยความลับต่างๆนะครับเราจะไม่รู้เขาเลยนะฮะเรื่องซอฟต์แวร์ต่างๆของเขาการผลิตรถเนี่ย จัดเต็มเหมือนกันนะโคมไฟหน้า digital light เนี่ย นะโคมก็จะคมชัดมากหรูหราเลยทีเดียวนะเซ็นเซอร์กันระยะมี Adaptive Cruise Control นะฮะกล้องรอบคันนะครับแล้วของ อี คิว อี ห้าสาม เนี่ย เห็นล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเฮ้ยเราก็สงสัยล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว นะเมืองนอกเขาเลี้ยวกันสี่ล้อเราเลี้ยวสี่ล้อไหมเลี้ยวสี่ล้อเหมือนกันล้อคู่หลังจะเลี้ยวสวนกับองศามุมเลี้ยวของล้อหน้าหักออกมา สามจุดหก องศานะครับเพื่อให้วงเลี้ยวมันแคบเพราะฐานล้อมันยาวไงรถพวกนี้สเปคนะครับเรื่องของความแรงนะฮะคุยเรื่องรถไฟฟ้าก็ต้องคุยเรื่องความแรงมอเตอร์สองตัวนะครับความแรงรวมกันนะฮะสี่ร้อยหกสิบกิโลวัตต์คิดเป็นแรงม้าหกร้อยยี่สิบห้าแรงม้าแรงบิดมหาศาลเก้าร้อยห้าสิบนิวตันเมตรโหแบบนี้นะแรงแบบ อย่าเรียกว่าหลังติดเบาะนะครับเหมือนแบบเปิดแกนวาร์ปนะเหมือนขับยานอวกาศเลยเพราะรถไฟฟ้าเนี่ยมันใช้มอเตอร์เนาะมอเตอร์ไฟฟ้าแรงม้าสูงสุดก็มาตั้งแต่รอบที่ศูนย์เลยนะครับมาตั้งแต่จุดหยุดนิ่งแตะคันเร่งออกไปเนี่ยถ้าคุณเปิดโหมดนะฮะในโหมดสปอร์ต มันสามารถ ดึงไฟจากแบตเตอรี่มาใช้แล้วก็ออกตัวแบบพุ่งไปเต็มที่ได้เลยโรงงาน AMG เคลมอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรไว้ สามจุดห้า วินาทีโหแรงมากๆนะครับ โหดจริงครับแบตเตอรี่นะฮะแบตเป็นลิเธียมไอออนแล้วในตัวของ อี คิว อี ห้าสาม เนี่ยแบตกับมอเตอร์ทำที่โรงงาน AMG นะเป็นมอเตอร์กับแบตเตอรี่แบบ lightweight ก็คือน้ำหนักเบานะครับเซลล์มันก็จะ slim กว่าเคสมันก็จะถูกดีไซน์นะฮะให้มีน้ำหนักเบานะครับแบตเตอรี่ให้มาเนี่ย เก้าสิบจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมงทางโรงงานแจ้งว่าถ้าชาร์จไฟเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถวิ่งได้ไกลแบบเป็นช่วงนะฮะวิ่งได้ไกลกว่า สี่ร้อยห้าสิบเก้า จนถึง ห้าร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรก็ตามแต่พฤติกรรมการขับขี่นะฮะคือที่เมืองนอกเนี่ยสเปคนี้นะครับที่อยู่ในตัวซีดานที่ไม่ใช่ตัว AMG นะเขาว่ากันระดับ ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรเลยนะมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับแต่ขับแบบคนไทยนะจะได้ไม่แบบ overclaim นะครับทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ยแจ้งว่าแจ้งเป็นช่วงนะสี่ร้อยห้าสิบเก้า ก็คือแถวแถว สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรอ่ะสำหรับแบต เก้าสิบจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยโอเคเลยนะครับผมเคยบอกเสมอเนาะวันหนึ่งเนี่ยที่มันจะแบบไม่มีคำถามอ่ะว่า ไฟหมดไม่พอใช้ Infrastructure ก็คือโครงข่ายในการชาร์จพอหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย รถเนี่ยมันต้องมีแบตเตอรี่นะสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยมันต้องแบบ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไปนะครับอย่างเงี้ย เก้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยน่าสนใจนะครับสำหรับคนที่จ่ายไหวนะครับคือตอนเนี้ยถ้าแบตระดับเนี่ยมันจะอยู่ในรถพรีเมียมแบรนด์เลย มาลงลึกในเรื่องของ ระบบห้ามล้อหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าพอเป็นตัว ห้าสิบสาม แล้วเนี่ยคนที่เคยใช้ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม นะครับหรือ ซี แอล เอส ตัวเก่า Shooting Brake คงเล็งๆลีๆรอๆนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นยุครถไฟฟ้านะฮะแต่สไตล์เรานะครับเราแก่ไม่ได้นะฮะเราจะต้องซิ่งตลอดเวลาตัวนี้น่าสนใจไหมนะครับคือถ้าใครแบบดูรีวิวเมืองนอกอ่ะแน่นอนส่วนใหญ่ก็ดูคลิปดูอะไรกันใช่ไหมครับเพราะว่ากว่าเขาจะมาถึงไทยมันก็ตั้ง เก้าเดือนสิบเดือนนะครับก็จะรู้จักแล้วเมืองนอกใช่ครับเขามีหลายสเปคนะครับสำหรับตัว เบรกของ อี คิว อี ห้าสิบสาม เนี่ยแต่ของไทยเนี่ยใส่ล้อที่เป็น wide spoke หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิ้วมาให้แล้วก็จัดเบรกมาแล้วนะครับก็ถือว่า ก็ท็อปแล้วนะครับคือ อี คิว อี ห้าสิบสาม ที่เมืองนอกเนี่ยตัวคาลิปเปอร์มันมีทั้งสีเทาสีแดงแบบนี้แล้วก็มีชุดสีเหลืองที่เป็นชุดเบรกเซรามิก แต่ของไทยนะครับเลือกไม่ได้นะฮะเขาเลือกตัว steel มาให้เพราะอะไรเพราะว่า คือถ้าลูกค้าส่วนใหญ่นะครับเข้าใจก็ดีไปนะครับเบรกเซรามิกมันมีเรื่องของความร้อนนะครับตอนเย็นนะฮะเรื่องของระยะเบรกหรือการจับของผ้าเบรกเนี่ย มันยังไม่ทำงานมันก็จะ ใช้งานยากนะครับดูแลรักษายากนะไหนจะฝุ่นไหนจะเสียงแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยสำคัญผมว่าสำคัญมากๆเพราะว่าคนใช้รถ ที่เป็นไซส์ E ขึ้นไปเนี่ยแล้วเป็น ห้าสิบสาม บางคนก็ไม่ใช่แบบสายซิ่งซะทั้งหมดแต่ชอบ styling ของมันนะครับเขาก็จัดมาตรงนี้ นะ ที่เมืองนอกมันมีครับคาลิปเปอร์สีเหลืองเบรกเซรามิกแต่ของไทยเป็น steel ถามว่าโอเคไหมก็โอเคแล้วนะนะคาลิปเปอร์หก pot จานเบลเลอร์เลย สี่ร้อยสิบห้ามิลลิเมตรโหจานใหญ่มากส่วนข้างหลังนะครับคาลิปเปอร์เป็นหนึ่ง pot นะทำสีแดงเหมือนกันจานขนาด สามร้อยเจ็ดสิบแปดมิลลิเมตรนะก็เพียงพอเพราะว่า คู่หน้าเนี่ยทำงานหนักเลยแหละนะครับเป็นเบรก steel มาให้ ถามต่อก็คงมีคนแบบเล่น ซี แอล เอส เล่นอะไรเงี้ยเขาก็แต่งกันอยู่แล้วเนาะมีร้านแต่งที่สั่งเบรกเมืองนอกใส่เบรกของเบรกเซรามิกในตัว MG ตัว จี ที อะไรเงี้ยมีครับนะแล้วมันมีผลไหมนะครับ ก็มีผลเรื่อง warranty นะครับผมถามให้แล้วถ้าคุณให้ร้านแต่งเนี่ยสั่งเบรก ตรงรุ่นเลยนะของ อี คิว อี ห้าสิบสาม ที่เป็นเบรกเซรามิกมาใส่จะมีผลต่อ warranty นะครับ warranty จะขาดเพราะทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ยแจ้งว่า มันมีโอกาสที่จะมีปัญหากับตัวแบตเตอรี่ นะครับเพราะว่าเขา คำนวณมาหมดแล้ว นะฮะเรื่องของระยะเบรกในโหมดของการ regenerate นะครับในการปั่นไฟกลับนะมันมันมีผลมันอาจจะทำให้การคำนวณผิดพลาดและเซ็นเซอร์เสียหายขึ้น Error Code ได้ นะครับตรงนี้ก็ต้องระวังเว้นแต่ว่าร้านนั้นๆเขาปลดได้มีไฟเมืองนอกอะไรก็แล้วแต่แต่ของ Mercedes-Benz เนี่ย ก็ลูกค้าส่วนใหญ่เนาะเขาก็ขีดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันว่าสั่งตัวนี้มาให้แล้ว นะฮะเป็นเบรกของตัว อี คิว อี ห้าสาม นะครับสเปคจานอะไรก็ ก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน โลโก้ โฟร์ แมติก Plus นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะแล้วก็สามารถกระจายในเรื่องของ Torque on Demand ได้นะครับคือแรงบิดต่างๆเนี่ยมันก็ตามแต่ว่ามี traction นะฮะหรือล้อไหนหมุนฟรีกรณีที่ อาจจะแบบ เข้าไปในทางที่มันลื่นอะไรพวกนี้เดี๋ยวเขาจัดการให้เองนะครับ แล้วตรงนี้เปิดได้นะครับเปิด เติมน้ำฉีดล้างกระจกนะครับอันนี้ไว้เติมน้ำ พวกฝากระโปรงอะไรต่างๆเนี่ยเขา ไม่ได้ดีไซน์มาให้คุณมีสวิตช์เปิดนะครับตัวนี้นะครับเป็นสีเทานมนะฮะ Alpine Grey Sonic นะครับก็มีสี่สีนะสำหรับ อี คิว อี ห้าสาม นะครับต้องเรียกว่าเป็น Mercedes AMG EQE ห้าสาม เลยนะฮะ สีขาวก็จะเป็นขาวแบบ Polar White ครับมันอาจจะไม่มุกซะทีเดียวนะครับขาวสว่างๆนะ ตัวนี้ก็เท่ดีนะครับอารมณ์แบบรถพวกคลาส จี ที เลยนะ ชุดแต่งมาเต็มเลยนะครับสำหรับตัว AMG นะมีสปอยเลอร์นะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับ styling เขาเป็น AMG แบบจัดเต็มเลย ไฟฟ้าเต็มระบบนะครับแชสซีเนี่ยพื้นฐานของรถตัวแพลตฟอร์มมันเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วแบตเตอรี่ก็อยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับทำให้ห้องสัมภาระอะไรต่างๆเนี่ยมันกว้าง มันก็จะมีที่เก็บสายชาร์จมาครบเลยนะครับ โอ้สุดมาก นะฮะเดี๋ยวให้ไปดูภายในโอ้ภายในนี่แจ่มจริงๆ โอ้ภายใน ของ อี คิว อี ห้าสาม สวยมากคาร์บอน Kevlar นะครับเต็มๆเลยโอ้โหงานดีมากแล้วก็หนังก็เป็น Alcantara นะฮะตกแต่งตัวคอนโซลเดินด้ายสีแดงแผงประตูด้วย แล้วพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย AMG มาพร้อมสวิตช์นี่ฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นหมุนนะครับเลือกโหมด นะฮะเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูเลยนะครับ นี่ฮะ สามารถ ปรับโหมดนะครับรวมถึง ยก นะครับ ยกช่วงล่างมันขึ้นเพราะว่าเป็นถุงลมสี่ต้นนะครับ ยกขึ้นได้ประมาณ สองเซนติเมตรแต่การยกของ อี คิว อี ห้าสาม เนี่ยจะไม่เหมือนพวกตัว SUV นะครับ ทั้ง จี แอล ซี หรือแม้แต่ อี คิว อี SUV นะครับ ที่ถ้าคุณเข้าโหมด Off Road แล้วคุณยกขึ้นอีกนิ้วหนึ่งเนี่ย สองจุดห้า เซน มันจะล็อกความสูงไว้ได้นะครับ ถ้าเป็นตัว SUV แต่ถ้าเป็น อี คิว อี ห้าสาม เนี่ยเหมือนเอาไว้ ปีนเนินนะครับ ขึ้นแรมเวลาเข้าที่จอดรถที่มันมีความชันมากๆนะฮะ จะเหมือนใน S-Class นะครับ พอยกขึ้นแล้วขับไปสักพักมันจะลงเอง แล้ว จากความสูงปกติลงไปอีกได้ไหม ลงได้เหมือนกันนะครับ เวลาที่วิ่ง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ช่วงล่างเป็นถุงลมสี่ต้นไงนะ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่เหมือนแค่ leveling ในตัว จี แอล ซี ตัวนี้เนี่ยถุงลมสี่ต้น วิ่งด้วยความเร็วสูงก็จะ ลด ความสูงของรถลงไปอีกนะครับ เพิ่ม downforce อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ได้เรื่องของ aerodynamic มันจะลงอัตโนมัติ แต่ลงไปประมาณสัก ประมาณสักเซนหนึ่งนะครับ มันจะลงเองอัตโนมัติเนี่ยครับ เลือกได้โหมด Comfort Sport Plus นะ Sport อันนี้ Individual นะครับ อ่าพื้นลื่นไถลอันนี้เลือกโหมดในการขับขี่ เดี๋ยวเขาจะกระจายแรงบิดให้เหมาะสมโอ้หน้าจอนี่เป็น Hyper Screen นะครับ จอดิจิตอลแบบเต็มระบบไม่พอมีจอด้านซ้ายสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า ดูภาพยนตร์ต่างหากได้นะครับ ในอดีตค่ายรถไม่ค่อยยอมใช่ไหมครับ ที่จะทำให้รถเนี่ยดูหนังได้เพราะว่ามันอันตรายนะครับ เป็นเขาไม่อยากเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุ แต่ยุคนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้นะลูกค้าต้องการไม่งั้นเขาก็เอา iPad เอามือถือมาดู ปวดข้อมือเปล่าๆนะครับ หรือบางคันก็ไปเปลี่ยนเป็นจอ Android อะไรอย่างเงี้ยไปยุ่งกับระบบเขา ตอนนี้เขาปลดล็อกให้คุณดูหนังได้แล้ว แต่ใน อี คิว อี นะครับ ทั้งตัว SUV แล้วก็ตัว ห้าสาม เนี่ย ถ้าคนขับหันไปดูหนังด้วยเนี่ยจอดับนะ เป็นเรื่องของความปลอดภัย ฉะนั้นผู้โดยสารด้านหน้าดูได้ คนขับห้ามดู ถ้าคุณหันไปเขารู้ได้ยังไง มีกล้อง ทรี ดี Camera แล้วก็มีกล้องนะฝังอยู่ในจอตรงนี้ จะคอยจับลูกตาของคนขับ นะครับ ถ้าคนขับหันไปดูจอดับ แต่ไม่ได้จะทำมาเพื่อป้องกันตัวนี้เรื่องเดียวนะครับ จริงๆก็คือเป็นเรื่องของความปลอดภัยก็คือถ้าคนขับเนี่ยเกิดหมดสติ มีอาการป่วยหลับตาลงไปนะครับ เขาจะรู้เลย พอ detect ได้ อี คิว อี เนี่ยมี Semi Autonomous Driving นะครับ ก็คือ กึ่งขับขี่อัตโนมัติ ถ้าคนขับหลับตานะหมดสตินะครับ กล้อง ทรี ดี Camera ดูแล้วเขา หัวเขาหงุยลงไปแล้ว รถจะขับเองอัตโนมัติ นะครับ จะขับเข้าข้างทางนะฮะ จะชะลอ แล้วก็ใช้กล้องใช้เซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยดูไหล่ทาง ดู barrier ต่างๆ จะขับเข้าไปจอดอย่างปลอดภัย แล้วจะทำการโทรเข้า call center ให้อัตโนมัติ นะครับ call center ก็จะปลุกคุณ คุณไม่ตื่นปุ๊บ นึกออกไหมครับ รถมันมีเนี่ย มีสวิตช์ เอส โอ เอส เวลาเรากดก็จะโทรออก แต่ในกรณีที่เราหลับเนี่ย เดี๋ยวรถโทรออกอัตโนมัติ ฝั่งนู้นรับสาย เราไม่คุยด้วยนะครับ เขาก็จะแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจให้วิ่งมาดูเรานะเพราะว่าเขารู้หมดเลยว่าเราอยู่ที่ไหน มีทั้ง จี พี เอส มีทั้งซิมต่างๆ เป็น eSIM เขารู้หมดเลยนะครับ โห work มากครับ นะฮะเหมาะกับ ทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุเลยนะครับ มีอายุก็ขับได้ ไปไหนก็มีคนดูแลนะครับ ไป stroke ที่ไหนหลับเดี๋ยวเขาโทรเข้าโรงพยาบาลให้นะครับ เออแผงสวิตช์คุมเครื่องเสียงอะไรต่างๆนะครับ รวมถึงสวิตช์ติดตัวรถนะครับ ติดเครื่องยนต์ แล้วก็ไฟ hazard นะฮะ ไฟสามเหลี่ยมไฟฉุกเฉินเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ ก็แปลกดีนะครับ ในการวางสวิตช์ไว้ตรงนี้ แต่เขาเลือกไว้ตรงนี้ก็ ก็ลองดู นะฮะ ก็คงไม่มีใครทำท่านี้แม้นอกจากทำทรงอ่ะ เออ คือเราจะกดปกติ ผมก็ยื่นมือมากดนะฮะ นะครับ คือเห็นมันวางอยู่ตรงเนี้ย คิดว่าเดี๋ยวจะมีคนคิดว่ามาอยู่ตรงนี้มันจะโดนข้อศอกไหมอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ดูว่าเราทำแบบนี้นะครับ นอกจากคุณจะทำทรง อะไรอย่างนี้ โอเค โหเฟี้ยวมากนะครับ ได้ประมาณนี้แหละ ใครไปดูรีวิวเมืองนอกก็อยากเยอะนะครับ อะไรที่เขาทำได้เขาก็ให้มาแล้ว คือเมืองนอกอ่ะ สำหรับ อี คิว อี เนี่ย มันมี Automatic Driving นะครับ แต่ประเทศเขาต้องพร้อมกฎหมายต้องอนุญาตด้วยนะครับ มันจะมีสวิตช์ให้กดเลยนะที่พวงมาลัยก็คือขับขี่อัตโนมัติ แต่บ้านเราเนี่ย ตอนนี้เป็น semi ก็คือถ้าคุณหมดสติเดี๋ยวเขาช่วยนะครับ แต่หลักๆก็ยังขับเองอยู่ แต่ระบบช่วยขับขี่ต่างๆ เขาให้มาเต็มระบบแล้วนะฮะ มีเรดาร์ มีเซ็นเซอร์ มีกล้องนะครับ Adaptive Cruise Control ต่างๆนะครับ ก็คือ Distronic ให้มาครบเลย สามารถเพิ่มแรงหน่วงที่คันเร่งได้ด้วย เบาะโอ้ยเบาะนั่งสบายสปอร์ตเลยนะครับ เบาะหนัง มีโลโก้ AMG ปั๊มมาที่หัวหมอนด้วย เฮ้ย ปกตินี่ ห้าสาม หรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยมีนะ นะทางนี้เขาจัดมาให้ให้ได้ feel นะครับ นะฮะเนี่ยฮะมีโลโก้ด้วย a f a t e b u c นะครับ เป็นโลโก้ของ AMG เขา สุดจริง อ่ะ ขอนั่งข้างหลังหน่อย เออ กว้างครับ นะฮะ คือมิติตัวถังเนี่ย มันอาจจะเล็กกว่า E-Class นิดนึงนะครับ แม้ว่าเขาใช้ชื่อ อี คิว อี แต่ด้านหลังนี่กว้างจริงครับ แล้วก็สวยด้วย โอ้สวยมาก นะครับ อ๋อ ที่เขาบอกไง คือมันจะด้อยกว่า E-Class เนี่ย ที่ถามว่า เอ๊ะทำไมเราต้องซื้อ E-Class ใหม่ E-Class Hybrid อะไรต่างๆ ความเป็นผู้บริหารเนี่ย E-Class นั่งหลังนะครับ มันน้องๆ S-Class เลย แต่ตัวนี้มันยังสปอร์ตนะครับเนี่ยเห็นไหม หลังมันชันที่นั่งมันสั้น แล้วก็ตั้งฉากกันระหว่างที่นั่งกับที่พิงนะครับ มันเป็นแบบรถสปอร์ตเลยอะนะ มันจะนั่งสบายไม่เท่า E-Class นะครับ แต่ก็สวยนะครับ หรูและสปอร์ตได้อยู่นะ หลังคามีซันรูฟสองตอนนะครับ หน้าหลังให้ดูนะครับ ต้องลองนั่งกันเองนะฮะนี่มีแอร์ดิจิตอลมาให้ สวยดีครับนะยอมเลยนะฮะ โอ้โห ภายนอกสีเทานม ภายในสีดำ belt สีแดงนะฮะ ถูกทุกข้อเลยลำโพงนะครับก็เป็นชุดเครื่องเสียงในรถยนต์ที่ตอนนี้น่าจะถ้าใน E ขึ้นไปนะ อี เอส อะไรเงี้ยของฝั่ง Mercedes เขาเนี่ยหนึ่งในชุดเครื่องเสียงที่ดีที่สุดในโลกในรถยนต์นะครับ ก็คือตัว Burmester Sound System นะครับ ยิ่งถ้าเป็นตัว E ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะพรีเมียมขึ้นไปอีกนะฝาครอบเป็นสแตนเลสนะครับ สุดมากเมื่อกี้ไปลองนั่งมาแล้วนะครับสำหรับ Mercedes-AMG EQE ห้าสิบสาม ได้ลองในส่วนของ Drag Mode ด้วยนะครับ ที่ผมเกริ่นไปนะฮะว่าพอ AMG ทำรถไฟฟ้าจูนรถไฟฟ้าแล้วนะครับ เขาก็ไม่ใช่แค่ว่าเอาซอฟต์แวร์มาใส่นะครับทำมอเตอร์นะฮะแล้วก็แบตเตอรี่ให้เป็นแบบ lightweight น้ำหนักเบา แล้วก็มี ดี เอ็น เอ ของความเป็นรถสปอร์ตรถแข่งนะครับ ลอง Drag Mode นะฮะโอ้โห มีไฟสัญญาณนะครับ เหมือนอยู่ใน track ในตำแหน่ง grid start เลยนะครับ ที่จะต้องมีการอุ่นเครื่องยนต์นะครับ warm มอเตอร์ให้พร้อมนะฮะ warm เบรกให้พร้อมที่รถมันจะสั่นสักเล็กน้อยนะฮะทำโดยในส่วนของช่วงล่างนะครับ รถก็จะสั่นแบบเหมือนเราเป็นลูอิสแฮมิลตันนะครับ ทีม Mercedes-AMG เอฟ วัน นะฮะ ก่อนที่จะออกตัวจาก grid start แล้วก็ warp ออกไป โอ้โห มันแบบแทบจะสลบเลยครับนึกออกไหมฮะ มันมันไปเร็วมาก มันดึงนะฮะ น้ำในสมองเราเขย่าเลย แบบอืดแบบทรมานอ่ะ มันแรงจริงนะครับ โอ้ย โอ้ย แต่ก็สนุกนะฮะก็ติดใจยังคิดว่าเออถ้ามันมีพื้นที่นะฮะเราเป็นเจ้าของรถคันนี้ มีพื้นที่ตรงไหนปลอดภัยก็อยากจะลองเล่นมันนะครับเวลาที่แบบหลอกเพื่อนมาขึ้นรถนะฮะแล้วใช้ตัว Drag Mode เนี่ย รถสั่นนะครับแล้วเสียงของเขา เสียงเป็นเสียงสังเคราะห์นะครับแต่เขาก็แบบ สร้างเสียงขึ้นมาที่มันเล้าอารมณ์มากไม่ได้เอาเสียงแบบ เสียงเครื่อง วี แปด วี สิบสอง นะฮะ AMG เขามีเครื่องพวกนี้ไม่ได้เอาเสียงพวกนั้นมาสร้างมาใช้นะครับเป็นเสียงเหมือนตัวรถไฮบริดใน Formula วัน นะฮะของตัว Mercedes-AMG เอฟ วัน Team เนี่ยเสียงแบบนั้นเลยโหแล้วมันออกไปโหดจริงๆนะครับสนุกมากช่วงล่างก็นุ่มนั่งสบายนะแต่ลองวนนะครับติดไว้ก่อนเรื่องการขับขี่ไกลๆนะฮะช่วงล่างถุงลมเนี่ยเดี๋ยวนี้ถุงลมของทาง Mercedes เนี่ยมันก็จะไม่นุ่มไม่โยนอะไรแล้วนะครับมันก็จะมีความนิ่งส่วนหนึ่งนะครับก็แม็กมันหน้ากว้างนะแม็ก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วหน้ากว้างแล้วยางด้านหน้า สองหกห้า ด้านหลัง สองเก้าห้า นะครับมันก็จะมีความ ความความ firm ในตัวล้อยางอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาชดเชยด้วยช่วงล่างถุงลมทั้งสี่ต้นนะฮะก็ลองนั่งสั้นๆไปก่อนนะครับแต่ก็โอ้โหชอบนะครับติดใจเลยนะ โอ้โหเดี๋ยวรอดูนะครับว่า จะมีโควต้าในประเทศไทยเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขาเปิดราคามาบางคนบอกว่าโอ๊ย ราคานี้ไปตัวนั้นตัวนี้ดีกว่าไหมก็แล้วแต่แต่บอกเลยว่าไม่พอขายแน่นอนนะครับกับแพ็กเกจที่เขาจัดให้มานะครับมาลองดูตัวจริงนะฮะ ความเป็น AMG มันมีอยู่เต็มๆเลยนะครับแล้ว size body กับ styling เนี่ย มันมันสปอร์ตสมรรถนะก็คือรถซูเปอร์คาร์นั่นเองนะครับ ก็ผมว่านะ พวกห้างสรรพสินค้าต่างๆนะควรจะบรรจุมันนะสำหรับตัว ตัว อี คิว อี ห้าสาม เนี่ยน่าจะจอดที่จอดซูเปอร์คาร์ได้แล้วนะครับ แต่พวกรถไฟฟ้าเขาจะมีที่จอดเขาใช่ไหมจอดที่แบบว่าจอดได้ สามสี่ ชั่วโมงเพื่อเสียบชาร์จ เอ ซี Charger อะไรเงี้ยมันก็จะมีอยู่ส่วนเรื่องสเปคการชาร์จต่างๆเนี่ยมาสุดตารางอยู่แล้วนะครับใช้เวลาชาร์จไม่นานนะที่บ้านนะครับถ้าคุณติด wall box ของ Mercedes อี คิว เนี่ยคันนี้รองรับ กำลังไฟถึง ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะครับส่วน ดี ซี Charger คือชาร์จตรงไปที่แบตเตอรี่เวลาออกไปข้างนอกก็รองรับตู้ชาร์จนะความแรงระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ได้เลยเพราะว่าหลังๆนะครับเขาจะเริ่มลงตู้ สองร้อย กิโลวัตต์กันแล้วนะครับเรียกว่าโหดมากๆนะฮะแบตเตอรี่ก็เพียงพอระยะทางก็เดี๋ยวลองดูนะครับคนใช้จริงเขาคงมารีวิวอีกทีหนึ่งแต่ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะฮะแจ้งว่าวิ่งได้เกิน สี่ร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรแน่นอนในคนที่ขับแบบเป็นร้อยอ่ะนะฮะถ้าขับดีๆก็เกิน สี่ร้อย ก็ก็โอเคแล้วนะไปแบบ ไป ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับไปหัวหินประจวบปราณบุรีเนี่ยโดยไม่ต้องแวะชาร์จเลยแล้วชาร์จที่โรงแรมกลับมาสักครั้งหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมีโอกาสได้ลองขับเต็มๆจะมาเล่าให้ฟังนะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ